เอา
ดูเป็นทางการ
ไปไหนอะ
กดกดกด
เออเป็นตัวเองเลย
เป็น
อ๋อ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ จูเลียตค่ะ ภาวิณีพันนรังสีนะคะ ผู้เปิดโอกาสนะคะ เอ่อ พี่เป้าบุญญาเกียรตินนทสิทธิ์นะคะ แล้วก็ upline นะคะ ลุงเชียนเกิดสงกรานต์ พี่สายฝนธันวดีเกิดสงกรานต์ค่ะ พี ที เอ่อ ไม่ อะไรนะ แพทินัม พี ที แพทินัมคุณหมอกรีธาและพี่กุ้งเยาวรัตน์ต่อสุวรรณค่ะ
เอ๊ะ
วันนี้นะคะที่เรียนมาก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาแชร์นะคะ เกี่ยวกับสินค้า เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึง เอ่อ สินค้าที่ประทับใจนะคะ ใช้แล้วสามารถไปบอกต่อได้ มองเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
เต็มจอ ตรงนั้นเลย
ไม่ขึ้นเต็มจอ
ก็ดี
กดแล้ว
อ่าก็แล้ว
อ่า โอเค สินค้าที่เราประทับใจนะคะ เอ่อ ก่อนอื่น ก่อนที่จะพูดสินค้าประทับใจก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นสินค้าประเภทไหน น่าจะเป็น Artistry นะคะ <laughs> เพราะมีรูปอยู่ว่าเป็นเกี่ยวกับ Artistry ก่อนที่จะไปพูดเกี่ยวกับ
อืม
Artistry นะคะ ฝากหน้าร้านนิดนึง มีสามหน้าร้านนะคะ มี Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ
อืม
ใครที่ยังไม่เข้าไปดีลุงเชียนเข้าไปหรือยัง
เข้าไปใน Facebook แล้ว TikTok แล้วแต่ว่า Instagram ยัง
อ๋อไอ จีล่ะคะ ไอจี
ยังเลย
ลุงเชียนต้องมี ไอ จี ก่อนนะคะ แล้วก็ TikTok ด้วย
ได้ จ้า เดี๋ยวก็ให้น้ำมนต์ทำให้ค่ะ
โอ้ TikTok มีแล้วมีคลิปอันเดียวแล้วไม่ได้เล่น
อ๋อ
ให้น้ำมนต์แต่งง่ายค่ะ
ค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่สนใจนะคะ ก็มาดูก่อนว่า Amway ที่เราเคยใช้อยู่อ่ะ มีประมาณ ห้า อย่างนะคะ ห้า ด้าน แต่สินค้า Amway มีทั้งหมดเป็นพันรายการนะคะ แต่อันนี้คือที่เอามา ห้า ด้านเนี่ย ที่เราเลือกมาก็คือที่ใช้เองแล้วก็ประทับใจนะคะ สินค้าแรกก็จะเป็นด้านความงามเรียงจากความประทับใจสูงสุด แล้วก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆ ประทับใจความงามนะคะ ต่อมาก็ด้านสุขภาพ และก็ด้านเรือนร่างนะคะ ด้านบ้านและเทคโนโลยี และก็ด้านการเกษตรนะคะ การเกษตรนี่ต้องยกให้พี่เป้านะคะ
อืม
<laughs> แชร์ไม่ค่อยถูกค่ะ การเกษตร อ่า สินค้าที่ตัวแรกนะคะ แรกรับประทับใจก็จะเป็นสินค้า เอ่อ Artistry นะคะ Signature Select เอ่อ เซรั่มนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ มองเห็นนะคะ มองเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
อ่า สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ประทับใจมาก เพราะว่าซื้อในช่วง
ครับ
เดือนตุลา เออ สิงหาค่ะ สิงหา เพราะว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็เลยซื้อมาใช้พร้อมกับพี่พึ่ง <laughs> ซื้อด้วยกันนะคะเอ่อของเราจะใช้เกี่ยวกับสปอร์ตกับเอ่อ H ตัว H เอ่อให้ความชุ่มชื้นนะคะ อ่าตัวสปอร์ตก็คือให้ลดริ้วรอยเออลดจุดด่างดำเพราะว่าจะเป็นกระบริเวณตรงนี้ค่ะบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ค่ะเป็นรอยกระแล้วก็รู้สึกว่ามีรอยดำจากสิวนิดๆหน่อยๆก็เลยเอาตัว S แล้วก็ตัวความชุ่มชื้นนะคะก็คือเหมือนว่าผิวเราคิดตอนแรกก็คิดว่าผิวที่มันน่ะจะมีน้ำเยอะแต่จริงๆแล้วผิวที่มันบางทีข้างในมันอาจจะแห้งก็ได้นะคะเราไม่รู้แต่พอได้ใช้ตัวนี้นะคะคืนแรกที่ใช้ก็ประทับใจเลยตื่นขึ้นมาปุ๊บหน้าฟูหน้าอิ่มหน้าแบบเต็มมากอะค่ะหน้าอิ่มมากเลยแล้วก็ประทับใจ
เลยอ่ะ
เอ่อซื้อประมาณช่วงต้นเดือนนะคะพอกลางกลางเดือนก็ไปถอยมาอีก Artistry เอ่อ Intensive Skin Care นะคะเกี่ยวกับ Sleeping Mask นะคะ ซื้อมาปุ๊บไม่รอช้าเลยกับน้องชายสองคนก็มาร์คคืนนั้นเลยค่ะพอมาร์คปุ๊บรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่ว่าจะนอนตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นมาประมาณหกโมงเจ็ดโมงประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่าหน้าก็เหมือนแบบนอนอิ่มทั้งคืนเลยค่ะเหมือนนอนแปดชั่วโมงเต็มที่อะค่ะแต่จริงๆแล้วเราใช้ตัวช่วยนะคะไม่ได้นอนแปดชั่วโมงขนาดนั้นรู้สึกประทับใจสองตัวนี้อะค่ะก็เลย <laughs> มีสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสองตัวนี้คือสินค้าที่เปิดใจในเดือนสิงหาจริงๆนะคะ แล้วก็มีสินค้าเพิ่มขึ้นมาค่ะ อ่าสินค้าด้านความงามนะคะที่เพิ่มขึ้นมาก็เกี่ยวสกินแคร์เกี่ยวเอ่อล้างหน้า มาเอ่อมาร์กแล้วก็โลชั่น เอ่อเซรั่มแล้วก็วิตามินซีกันแดดพวกนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมี เอ่อตัวนี้ชอบมากเลย <laughs> ซื้อมาหลังสุด เขาเรียกว่า body cream อะค่ะ body cream ใช่ไหมคะ เขาเรียก body cream เกี่ยวกับเอ่อให้ brightening body cream อะค่ะพอทาครั้งแรกนะคะรู้สึกว่าความสว่างความกระจ่างใสของผิวอะเกิดขึ้นทันทีที่ทาเลยอะค่ะ ประทับใจแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเกี่ยวกับ เอ่อพืชพันธุ์นานาชนิดอะแต่ก็ไม่ไม่ได้เจาะลึกนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างพอได้กลิ่นปุ๊บก็แบบอยากจะซื้ออีกชิ้นหนึ่งอะค่ะไว้ที่โรงเรียน <laughs> ไม่ต้องพกไปพกมาเหมือนเวลาเราอาบน้ำหรือว่า เออเวลาเราล้างมือที่โรงเรียนนะคะแล้วก็บางทีล้างมาถึงข้อศอกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากจะทาโลชั่นแล้วก็ต้องมีโลชั่นที่โรงเรียนอยู่ด้วยอันนี้ที่ถ่ายก็คือถ่ายที่โรงเรียนเลยนะคะอันนี้จะกะว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งไปไว้ที่โรงเรียนไม่ต้องพกใส่กระเป๋าไปมาที่โรงเรียนแล้วก็บ้านนะคะ ประทับใจมากตัวนี้นะคะแล้วก็กันแดดด้วยประทับใจกันแดดทาปุ๊บรู้สึกว่าหน้าเราจะเงามันวาวมากเลยค่ะแล้วก็ เอ่อตัว เอ่อ อะไรนะ เอ่อรองพื้นนะคะรองพื้นก็ประทับใจ รู้สึกว่าพอทารองพื้นตัวนี้นะคะ น่าจะแบบเนียนแล้วก็ติดติดสีที่เราทาบนใบหน้าง่ายมากอะค่ะ หน้าเนียนมากจนแบบบางคนบอกว่าไหนรูขุมขนหายไปไหนแล้ว ตอนนั้นคือแบบเพิ่งเริ่มใช้นะคะ แต่ตอนนี้ใช้ครีมสำอางเออใช้เครื่องสำอางอะค่ะ ใช้จน ไม่ต้องทารองพื้น ตอนนี้รองพื้นไม่ทาแล้วนะคะ เพื่อนก็ไม่เห็นรูขุมขนนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ อ่า ด้านต่อไปนะคะ ด้านสุขภาพ ก็ที่ได้ใช้ก็จะเป็นโปรตีน อันดับหนึ่งเลยนะคะ โปรตีนของ Nutrilite ก็ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วที่ทุกคนได้ทราบนะคะ บอดี้คีมีเอ่อ ไฟเบอร์ คอลลาเจน พวกนี้นะคะ แล้วก็ อาหารที่เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับพวกไม่ไม่ได้สนใจพวกนี้เท่าไหร่ ตอนแรกๆจะสนใจแต่เครื่องสำอางแต่พี่เป้าค่ะ ก็ซื้อมาปุ๊บก็ชงให้กินทำให้กินตั้งแต่เช้า ก่อนไปโรงเรียนก็เอออย่าลืมเอาไปด้วยนะเนี่ยพี่ชงตั้งไว้เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประจำประจำทุกวันจนตอนนี้ติดแล้วค่ะ
โอ้นะ
อืม
ต้องมีตอนเช้าต้องมีติดกระเป๋าไปโรงเรียนนะคะ แล้วพอถือไปทุกวันทุกวันเพื่อนเขาก็ทักเอ้ยเดี๋ยวนี้กินโปรตีนเหรอ แล้วก็ มีคนมาถามว่า เออ เนี่ยโปรตีนแอมเวย์เหรอ เออ เป็นยังไงบ้าง กินเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวฉันรอผลนะ เดี๋ยวฉันดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ จนผู้ปกครองอ่ะ หรือว่าเพื่อนที่อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยค่ะ นานๆมาเจอกันทีนึงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า อืม ผิวสวยขึ้นนะ ผิวออร่าขึ้นนะ ผิวสว่างขึ้นนะ น้ำหนักผอมไปไหม ผอมลงไหม ไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วไม่ได้โฟกัสเรื่องน้ำหนักนะคะ โฟกัสแค่ผิว เน้นผิวอย่างเดียวให้ออร่าค่ะ แต่ผลที่ได้นี่ <laughs> ผลที่ได้ความแตกต่าง ดูขาก็รู้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งขาจะดูใหญ่กว่าตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะแล้วก็รูปร่างก็เริ่มกระชับลงแล้วก็เล็กลงด้วย
เออ
ลดมาประมาณ ห้ากิโลอะค่ะ ตั้งแต่ตอนนู้น หกสิบ
ฮัลโหล อะไรจะบอกไม่รู้เนี่ย